เริ่มต้นวันดีๆนะคะ กับอาหารเช้าดีๆ ที่บอกกำลังจะทำนั่นก็คือเมนูนี้เลยอะโวคาโดโยเกิร์ต with egg toast นะคะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆน้องๆทุกคนครับ ในเช้านี้ก็ หลังจากที่วัดไข้แล้วเนาะครับเนาะ ตอนนี้แปดนาฬิกา สามสิบนาทีครับก็เลยออกไปเบิ่งเขา อันนี้ครับก็มื้อนี้น่าจะเป็น คือผัดขิงนี่แหละครับผมว่านี่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะลองแกะเบิ่งเนาะครับเนาะ โอ้มีแตงโมพร้อมครับสองสองตอนครับผม ครับอาหารในรอบเช้าแปดนาฬิกาก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นผัดขิงครับ นี่ครับ ผัดขิงแล้วก็มีข้าวสวย แล้วก็มีแตงโมสองตอนครับผมสองชิ้น โอ้คิดเห็นอิสราเอลนะครับบัดนี้เห็นแตง <laughs> ตอนนี้ลวดทีบอยู่ครับผมเอ้ย ก็เป็น สิ่งที่ผ่านมาเราก็เก็บไปในความทรงจำครับพี่น้องครับก็ เห็นแตงโมนี่ก็คิดฮอดอยู่ครับ ครับเดี๋ยวจะลองชิมเบิ่งเนาะครับเนาะ นี่ก็มีทั้งของหวานครับ ครับผัดไก่มื้อนี้ก็รสชาติก็โอเคครับผมทรงแซ่บอยู่ครับ มึงลักษณะก็เป็นตาแซ่บดีครับ อืม รสชาติดีครับ แซ่บทุกอย่างครับที่เพิ่นจัดมาให้ครับแต่ละอย่างก็ถือว่าโอเคครับ ก็เป็นระดับโรงแรมเนาะครับเนาะ อาหารของเพิ่นก็จะรู้สึกว่าจะมาตรฐานนะครับ อืม โทรหาปลาเกียวกันนะครับพี่น้องเป็นยังไงเนาะครับเนาะ ครับ โทรหาปลาเกียวก่อนครับพี่น้องเอ้ยเราอยู่จังไดเนาะนี่เนาะ ครับเดี๋ยวโทรหาปลาเกียวครับพี่น้องครับ เฮ็ดหยังอยู่เนาะนี่เนาะ ฮัลโหล เอาโทรคือบ่รับโทรศัพท์ เอาเว้าในโทรศัพท์ก่อน เออน่ะแห้งอยู่เอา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  <laughs> เอามาแล้วครับโอ้
มันบ่ค่อยแห้งเดี๋ยวมันก็ตัดนะเว้าบ่รู้เรื่องเนี่ย
เอาบ่ตัดดอกบ่เป็นหยัง เปิดกล้องดู
ไปเฮ็ดหยัง
จะอยู่จังไหนนี่
เป็นยังมาถอดเสื้อกันแล้วจะออกกำลังกายแล้วเบิ่งกีบปูอยู่ห้องข้างล่างนี่เหรอ
ออกเฮ็ดหยังออกกำลังกายเฮ็ดจังได
เอาก็ซิทอัพตัว
บู
ซิทอัพซิทอัพกิน
๊ มาทานเนี่ย
กินยางวิดพื้นกันตัวเนาะ
<laughs> อยากเห็น
วิดกินแล้วก็นอนขี้ปูสวดออกสวดออกอยู่น่ะ
อยากเห็นตอนอยากเห็นแท้ตอนออกกำลังกายเฮ็ดจังไดสิได้เห็นตั้งไว้ดู
อืมตั้งบ่ได้ดอกข่อยกำลังว่าสิออกอยู่น่ะบ่ทันได้กินข้าวบ่ทันได้อาบน้ำล้างหน้าอยู่นะ
ไปเอาเขาอยู่บ่ไปเอาเขาไปเนี่ย
เอาแล้ว
ได้ได้กับได้กับเขาแบบใดเนี่ยผัดขิงคือกันบ่
บ่รู้ คือกันหมอเขาก็เฮ็ดอันเดียวกันก็ให้กินแต่ละมื้อก็ได้เจ้ากินไหนข้อยก็กินอันนั้นล่ะเนาะแต่ว่าข่อยมีอาหารเสริมมาซื้อ
แม่นบ่ โอ้ คือ คือ healthy ดีนะครับเพื่อสุขภาพดีนะครับ
ข่อยมี ข่อยมีอาหารเสริม
บนแล้ว <laughs> หน้าหน้าก็สงสัยนะครับหน้าคือสงสัยแต่ครับ
อ๋อบ่ใส่ในข่อยใส่โลชั่นซุมื้อเนาะ
บู
นอนแค่นี้ล่ะขอออกกำลังกาย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปดอก
ถามก่อนนอนหลับดีบ่นอนหลับดีบ่
ไม่เมื่อคืนนี่ไข้อยู่เด้อล่ะนอนดีอยู่
แม่นบ่อันแม่นอยู่
ไข้กว่าเมื่อวานนี่อยู่
มื้อแรกนอนนอนบ่ค่อยหลับหลับดึกมื้อสองโอเคอยู่เนาะ อืมเป็นไดได้
นอนเคยใจนอนก็หาหกทุ่มไปแล้ว
มีไข้บ่บัดนี้
เออ
มีไข้บ่
ห้องไฟห้องไฟสามสิบสี่จุดแปดบ่มันน่ะ
สามสิบสี่เอาโอ้สามสิบสี่ก็โอเคอยู่ บ่
สามสิบสี่จุดแปดเมื่อวานนี่ห้าสิบ
บ่
ห้าสิบเมื่อวานนี่สามสิบห้าจุดจุดสอง
บ่ต่ำดอก บ่ต่ำโอเคอยู่ มื้อนั้นตัวโทรมาเฮานึกว่าเป็นเจ้าหน้าที่เด้ตัวโทรมาหาเฮาอ่ะเฮานึกว่าเจ้าหน้าที่โทรจักแล้ว
ตัวไหนก็ เป็นหยัง ส่ำไหนส่ำไหนต่ำส่ำไหนบ่ต่ำ
ก็ถ้าเกินสามสิบเจ็ดก็เป็นสูงเกินก็ไข้ตัว
บัดนี้ส่ำไหนเขาเอิ้นต่ำบัดนี้
ต่ำก็สิบ่สามสิบ
ผิดปกติ
สามสิบก็มันผิดปกติแม่นบ่ร่างกายคนเฮาถ้าน้อย
เป็นหยังบัดนี้
เอามันก็บ่
ถ้าต่ำนั้นเป็นอาการจั่งใด
บ่รู้แล้ว ต่ำแรงก็บ่ดีสูงแรงก็บ่ดีก็พอดีนั่นล่ะ
ภาวะช็อกติ เกิดเกิดภาวะชักติ
มาตรมาตรฐานอยู่ อืมเป็น
บ่ถ้ามันต่ำนี่มันเกิดเกิดภาวะชัก
เป็นหยังคือว่าเน็ตบ่ดีเป็นหยังคือว่าเน็ตบ่ดี
เดี๋ยวมันก็ตัดมันเว้าบ่รู้เรื่องที่โทรหาเมียมื้อเช้านี่เงือกเงือกเอาแค่นี้ล่ะเดี๋ยวข่อยนั่นก่อน
เอาบ่
ออกกำลังกาย
บ่ให้เบิ่งตอนออกกำลังกายติครับ
เรียก บ่บ่
ก็ตั้งไว้ตัว
ฮะอายมันสิเฮ็ดบ่ได้
เอาอายอยู่ติ
อายแล้วเนาะ สิโผเฮ็ดล่างๆอยู่นี่นี่ล่ะ
<laughs> ฮะ ขี้โพ <laughs> เอาเอาเอาซ้ำนี่ละ โอเค <laughs> ครับก็เว้าหยอกกันเล่นครับผม ปาเกียวครับ อยู่จังซี่แหละครับเพิ่นมีออกกำลังกายพร้อมเลยครับ โอ้มาตรฐานอยู่ ครับนี่ก็เป็นอาหาร อ่ารอบ สิบสามนาฬิกานะครับตอนนี้ก็ ก็จะประมาณเที่ยงแหละครับเพิ่นเอามาเนาะครับเนาะเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงประมาณนี้ครับ นี่ก็จะเป็น อ่า น่าจะเป็นสปาเกตตี้ครับผมแต่ครั้งแรกที่ได้กินเนาะครับเนาะ กินเป็นพ่อน้องพี่น้องเลย อ่าเดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับนี่ครับก็เป็นสปาเกตตี้ครับ ก็น่าจะเมียนครับผมผมก็บ่ค่อยแน่ใจ อ่านี่ครับ แต่ว่าน้ำยามันเป็นคือน้ำยาขนมเส้นครับพี่น้องครับนี่ครับ นี่ครับน้ำยา แต่ผมก็บ่แน่ใจนะครับว่าผมก็บ่เคยกินสปาเกตตี้จักเทื่อครับ แต่ว่าเส้นนี่แม่นอยู่ครับ แต่ว่ากินมันคล้ายๆมีกะทิครับผม คล้ายๆน้ำยาที่เป็นมีกะทิครับ ลองชิม ชิมเบิ่งครับ ตัวนี้เป็นเส้นก็ต้องใส่ส้อมของเพิ่นล่ะครับ ที่เพิ่นให้มาเนาะครับเนาะ สปาเกตตี้ ครั้งแรกครับผม นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นคือ เป็นคือเป็นคือน้ำยา มีกะทิครับผมนี่ครับ จะเป็นอ่า จะเป็นเนื้อสับครับผม นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นผัก ก็จะมีแครอทผมว่าแครอทล่ะครับแครอทกะหล่ำปี ครับกะหล่ำปีแล้วก็จะมี นะครับเป็นมะเขือเทศจักหน่อยครับ ครับผม ลองชิมมันก่อนครับ เวิร์กบ่ ครั้งแรกครับผม <laughs> โอ้มาอยู่นี่นี่ครั้งแรกหลายครับผม <laughs> ถึงมาอยู่หม่องนี้ครับเป็นครั้งแรกเนาะครับเนาะโรงแรมแบบนี้ครับยกเลยครับพี่น้องครับ กินบ่ค่อยเป็นครับ เป็นมันเป็นอันนี้ครับเป็นพลาสติกครับแบบเป็นมึนๆครับผม ส่งกินยากจังหน่อยครับ หมุนกับบ่ได้ครับผม <laughs> โอ้แย่อยู่ <laughs> นี่ก็เป็นอาหาร อ่ารอบเที่ยงครับผม แต่ว่าก็กินยากจังหน่อยครับ ซ่อมนี่สั่นโพดครับ ครั้งแรกครับที่ได้กินสปาเกตตีครับอยู่อยู่อิสราเอลก็มีครับเส้นแต่ว่าบ่บ่ค่อยได้เฮ็ดให้กินครับ บ่ค่อยได้กินเลยครับผม ครับกา กับข้าวแลงครับผม นี่ครับพี่น้องครับ กับข้าวตอนแลง ครับน่าจะเป็นเมนู พะแนงครับพี่น้องครับ ครับกับเมนูสำหรับอ่าตอนแรกนะครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่เพิ่นเอามาส่งให้นะครับ ก็จะเป็น นะครับพี่น้องครับ ก็จะเป็น พะแนงนะครับนี่ครับเป็นตาแซ่บครับ เป็นตาแซ่บหลายครับเบิ่งทรง นี่ครับพี่น้องครับ การ กินน้ำกันครับพี่น้องครับ เป็นตาแซ่บคือเก่าล่ะ อันนี้ก็ซ้อนครับผม ถ้าเขาแบบนี้ก็ใส่ซ้อนของเฮาได้ครับแซ่บครับ <laughs> อยากขออีกชุดหนึ่งได้ครับ <laughs> แซ่บหลายครับ อืม จัดอีกจักชุดหนึ่งนี่ไว้คักนะครับ แกงพะแนงนี่แซ่บครับมาตรฐาน ครับทางโรงแรมครับมาตรฐานแห้งครับ ครับก็สำหรับในคลิปนี้ก็โชคชัยอินไทยแลนด์ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ให้กำลังใจของพี่ๆน้องๆทุกคนครับก็ขอให้พี่ๆน้องๆอยู่ดีมีแห้งกันทุกคนครับสวัสดีครับ กินต่อครับพี่น้องครับ แซ่บหลายแซ่บหลายครับ